สวัสดีครับผมก็อยู่ในเกม เอ เอฟ นะครับผมเพื่อนคลิปนี้ผมก็จะมาแต่งตัวสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ขอผมเข้ามาว่าปัจจุบันผมแต่งตัวได้ถึกเท่าไหร่นะผมอันนี้คือส่วนตัวผมเองนะผมก็จะแต่งให้เพื่อนๆดูแค่นี้นะเนี่ย emblem ใส่ emblem เป็น สิบหก บี ที เอช นะผมก็จะประมาณนี้เลยนะเนี่ย body ก็จะเป็น สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ speed ก็จะบวก หนึ่งจุดศูนย์ นะผมก็เหรียญแตก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะผมผมก็จะแนะนำนะผมอยากให้เพื่อนๆแต่งหัวแล้วก็ body แล้วก็ช่วงล่างนี้ให้มันประมาณ ยี่สิบ ขึ้นนะ body นี่คือ ห้าสิบ ขึ้นคือ bug แน่นอนนะผมก็จะยิงประมาณ สอง นัดถ้าเล่น snipe นะเนี่ยผมก็จะไล่ตั้งแต่ข้างล่างข้างหลังมาไปข้างหน้านั้นเพื่อนอันนี้คือผมก็จะกดให้เพื่อนๆดูก่อนนะเพื่อนนะถ้าเรากดกดไปมั่วๆแบบนี้แล้วก็แต่ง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 กดกดกดไปเนี่ยมันจะติด bug นะผมเดี๋ยวผมก็จะมาแต่งตัวให้เพื่อนดูใหม่นะว่าทำยังไงถึงจะไม่ bug นะผม อันนี้คือแต่งใส่ไปเฉยๆนะเพื่อนใส่ให้มันเป็นแบบ เป็นเครื่องประดับนะทำให้เหรียญแตกเยอะนะสิ่งที่ผมแนะนำคือใส่เป็นกระเป๋าหลังซองซองกระเป๋าหลังอ่าของ Go Stop นั่นเพื่อนเนี่ยก็จะบวกประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ทั้งสามชิ้นนะต่อมานะผมก็จะเป็นอ่าของ Go Panther นะผมเนี่ยแล้วก็รองเท้าแพลตินัมเลยคือขาดไม่ได้เลยถ้าจะแต่งแบบถึกๆนะเพื่อน กางเกงแพลตินัมคือก็ขาดไปไม่ได้นะผมบอกเลยถ้าใครจะแต่งถึกๆคือต้องมีกางเกงแพลตินัมนะครับผมกับ ถุงมืออย่างนี้นั่นเพื่อนแล้วก็รองเท้าแล้วก็หมวกไอโม่งนะผมเนี่ยอันนี้คือใส่ให้มันเหรียญแตกเฉยๆนะเพื่อนประดับ ตัวซองปืนพกนี่ก็คือใส่ให้แบบว่าวิ่งเร็วนะผมเพื่อแบบไม่ให้มันอืดเกินไปนะผมเพื่อนเนี่ยที่ผมบอกไปเลยก็คือ ถุงมือแพลตินัมไม่มีอันไหนที่แบบโหดเท่าถุงมือแพลตินัมเลยนะครับผมเพื่อนๆถ้าจะแต่งสายถึกนะ หลายๆคนก็จะมาใส่ลายใช่ไหมเพื่อนเนี่ยก็จะบวกความเร็วสี่นะผม body ก็ สิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ผมแนะนำเป็นเสื้อ Man U Arno นะผมเนี่ยเป็นเสื้อตัวนี้นะก็จะได้เปิดอ่า body ก็จะเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ส่วนความเร็วก็จะ ศูนย์จุดหนึ่ง นะไม่เป็นไรครับผมเรามาแต่งเอา body นะ ต่อมาถ้าจะใส่ body แน่นๆนะผม ตัวนี้ขาดไปไม่ได้เลยก็คือเสื้อ Black Devil นะแล้วก็กระเป๋าหลังอย่างนี้นะเพื่อนก็จะบวก สองเปอร์เซ็นต์ หรือจะใส่เป็นอันนี้ก็ได้เท่ๆนะผมก็จะบวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะผม แล้วแต่ความชอบเพื่อนๆเลยนะอันนี้คือมาแต่งว่าผมแต่งได้สูงสุดเท่าไหร่นะผมเพื่อนๆนะต่อมาก็จะเป็นโซนอ่าแว่นตานะครับผมผมก็จะใส่เป็นของแว่นตาอันนี้นะจะก็จะเป็นความเร็วก็จะบวกห้าแล้วก็อ่า headshot ก็จะ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะผมแล้วก็หมวกไอโม่งนะผมจะเรียกอย่างนี้แล้วกันนะครับผมเพื่อนๆเนี่ยก็จะบวกประมาณนี้นะผม ส่วนหมวกนะก็มันจะมีหมวกอยู่สองใบที่ผมจะใส่ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนะผมก็หมวก Go Stop แล้วก็หมวกอันนี้นะครับผม ผมก็จะใส่เป็นของหน้ากากอันนี้นะเนี่ยก็จะบวกประมาณนี้นะผมเพื่อนๆแล้วก็ที่ติดหัวนะครับผมก็จะมี speed อ่าบวก ศูนย์จุดห้า นะผมก็จะประมาณนี้นะเพื่อนนะเดี๋ยวผมก็จะแต่งแบบเต็มๆให้เพื่อนๆดูเลยนะครับผมเพื่อน ย้ำก่อนนะเพื่อนนะผมแต่งไปอันนี้คือแต่งแบบกดไปมั่วๆเฉยๆนะเพื่อนถ้าเอาไปเล่นจริงแบบกดไปมั่วๆนะมันจะมันจะบั๊กนะมันคือแบบแต่งมา body เจ็ดสิบอย่างนี้ก็คือแบบยิงแป๊บเดียวตายนะผมเพื่อนๆเนี่ยถ้ากดไปอย่างนี้แล้วก็กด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 ไปเนี่ยมันจะติดบั๊กนะอันนี้คือผมกดไปเฉยๆนะให้เพื่อนๆดูว่าผมแต่งได้สูงสุดเท่าไหร่เนี่ยอันที่ผมบอกก็คือใส่สามชิ้นเนี่ยตามภาพเลยนะเพื่อนนะ แล้วก็ใส่เป็นของอ่าเนี่ยนะ ของ Gold Panther นะผมแล้วก็ แพทินัมนะผม แล้วก็ใส่เป็น สนับนะครับผมแล้วก็ซองพกแล้วก็กางเกงแพทินัมนะผมประมาณนี้เลยใส่แค่นี้นะผมต่อมาก็เป็นอ่าถุงมือแพทินัมนะผมที่ขาดไปไม่ได้เลยต้องมีนะผมแล้วก็เสื้อที่ผมบอกนะ Man U R No นะผมใส่ตัวนี้เข้าไปครับผมแล้วก็ Black Devil Can นะผมแล้วก็ กระเป๋าหลังตรงนี้นะครับผม นะเพื่อนๆก็จะได้มาแล้วนะเนี่ยก็ใส่ประมาณสามชิ้นส่วนแว่นตาที่ผมบอกนะผมก็จะใส่เป็นแว่นตาของอันนี้นะครับผมเพื่อนๆเนี่ยก็จะเริ่มละเริ่มมาแล้วก็ก็ใส่หมวกไอ้โม่งนะอันนี้เลยผมจะเรียกเป็นอย่างนี้นะครับผมเพื่อนๆแล้วก็ส่วนหมวกนะจะใส่เป็นอันนี้ก่อนแล้วก็เป็นอันนี้นะผมอันนี้คือแต่งนี้มันจะติดบั๊กนะถ้าไปเล่นจริงๆมันจะบั๊กนะเพื่อนอย่าอย่าแต่งแบบผมนะเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปแยกอีกมาอย่างหนึ่งว่าแต่งยังไงถึงจะแบบไม่บั๊กนะโดนสไนสองสามนัดอย่างนี้นะผมเพื่อนๆเนี่ยผมก็จะได้ body ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ แต่ผมจะไม่กด save นะเพื่อนๆเดี๋ยวผมก็จะมายืนข้างหน้าให้เพื่อนๆดูนะผมเนี่ยก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆได้ความเร็วก็สามบวก สามจุดสี่ แล้วก็ได้จากจากป้ายด้วย หนึ่งจุดศูนย์ นะผมแล้วก็ body นะผม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ช่วงหัว ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ช่วงล่าง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะผมบอกเลยว่าส่วนที่ผมโฟกัสคือแบบหัว Headshot นี่ต้อง ยี่สิบ บวกแล้วก็ช่วงล่าง ยี่สิบ บวกนี่คือจะทำให้ให้ถึกนะแล้วก็ body ก็ขอ ห้าสิบ ขึ้นนี่คือจะติดบั๊กแล้วในการยิงนะผมผมแต่งได้สูงสุดประมาณนี้นะครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับผมถ้ามีอะไรแนะนำผมมาได้นะผมไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับ